สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราได้พามาชมบรรยากาศนะครับ ในช่วงเวลา sunset นะครับ เป็นบรรยากาศที่โอ้โห หลายๆท่านคงจะต้องอิจฉาครับ นี่คืออยู่บริเวณนะครับ บางพระครับ เป็นสะพานนะครับของ ชาวประมงพื้นบ้านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้เดินทาง มาเที่ยวชมเนี่ยครับ โอ้โหสวยมากครับ เป็นร้านอาหารวันนี้เรามาทานร้านอาหารอยู่ โซนบางพระชลบุรีครับ แต่วันนี้พามาชมวิว ของช่วงเวลาเย็นครับ ตอนนี้ก็เวลานะครับอยู่ที่ประมาณ 18:36 น.โอ้โหสวยงามมากครับ ครับด้านหลังก็นี่ครับ ติดกับร้านอาหารร้านข้าวนะครับร้านเจโตที่เราจะมาทานวันนี้ครับ เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็เลยต้อง มาถ่ายให้ FC เบิ่งนะครับ แล้วจะมีเรือนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาน้ำลดครับ ช่วงน้ำลดก็จะเห็นเรือจอดครับ เป็นจำนวนมากนะครับ อันนี้เราก็จะเป็นที่เดินเล่นนะครับแล้วก็บางท่านก็ มาวิ่งออกกำลังกาย ในช่วงเย็นครับ โอ้โหหาดูไม่ได้แล้วครับ อันนั้นก็จะเป็น ศรีราชานะครับ อันนี้จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นเขา อะไรวะ ค่ายวชิราวุธบ่ จำบ่ บ่ฮู้กัน แม่น ส่วนตรงนู้นกำลังมีการก่อสร้างครับสะพานปลาอีกที่หนึ่งครับ ก็ อยากให้ใครที่มีโอกาสนะครับผ่านมานะครับ จากศรีราชาจะเข้าชลบุรีนะครับแวะด้านซ้ายก่อนครับ เข้าที่ บางพระครับ มีร้านอาหารนะครับรสชาติเด็ด แนะนำ ยำหอยนางรมทรงเครื่องครับ แซ่บหลาย ส่วนตรงนี้จะเป็นเกาะสีชังครับ ตรงนั้นครับ จะเป็นเกาะสีชังครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นชาวประมงพื้นบ้านครับ มีการนะครับเลี้ยงหอยนะครับนี่ครับจะมีถ้า ช่วงเวลากลางวันเราจะเห็นครับ อันนี้ที่ดีเจภูมิเคยมาถ่ายครับ มาตกปลาแล้วก็ชิมหอยนางรมสดๆนะครับ หรือช่องพี่แบงกิเหมือนกันครับ บรรยากาศโอ้โหดีมากครับ แล้วก็จะมี กลุ่มเยาวชนนะครับมาตกปลาเล่นนะครับก็ได้ครับ วันนี้น้ำลงครับมาช่วงน้ำลงครับ 16 นาฬิกา ประมาณครึ่งนะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆครับ ที่ให้ท่านผู้ชม ได้รับชมนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเรือนะครับเรือไดหมึกของชาวบ้านครับ ก็จะมีไฟมีอะไรนะครับ แล้วก็อาจจะช่วงเย็น หรือค่ำกว่านี้ครับก็จะมีการ ลงไปได <coughs> ลงไปไดหมึกไดอะไรกันนะครับ เอาในเรามาสิ้นสุดสะพานแล้วนะครับผม โอ้ วันนี้ลมชิวๆครับ บรรยากาศดีครับ ตรงนี้สามารถมาตกปลาได้ครับแต่ช่วงน้ำลงก็ยังว่าครับน้ำก็จะตื้นหน่อย ต้องรอช่วงน้ำขึ้นอีกสักนิดครับ เฮ้ยเราไปดูเด็กๆตกปลากันครับ
ไม่ชอบทาน
หนูได้ปลาอะไรลูก
ได้ยัง
ได้ปลาอะไรได้ยัง ยังไม่ได้เหรอ
ไปดูกล่องเขาแบบ
อย่าบอกนะว่ามันกินกุ้งอ่ะ
นี่ครับนี่มาแล้วมาแล้วได้ปลาอะไรลูก
ข้าวเม่าครับ
อะไรนะปลาหมอ
ข้าวเม่า
เอาข้าวเม่าโอ้โหมองไม่เห็นเลยลุงมองไม่เห็นเลย
เห็นแล้ว ตัวมันเล็ก
ตัวเล็กใช่ไหมทำอะไรทานฮะนี่
มันทำอะไรไม่ได้นอกจากทอดเหรอครับ
เอ้ยแจ๋วเลยครับ สุดยอดเลย ได้กี่ตัวแล้วยังเนี่ยกี่ตัวครับ
ถ้านับได้เป็น10แล้วแต่ผมปล่อย
ว้า วอ๋อตัวเล็กไปใช่ไหม
มันไป
แล้วก็
แล้วมึงอยากเอาก็ไปก่อน
ตัวเล็กไป โอ้ตัวน้อยทอบแสบๆเลยนี่ นี่
ถ้ามาตกตั้งแต่เช้าๆได้เยอะแน่
อ๋อตกเช้าๆได้เยอะเลยนะเนี่ยตัวเล็กว้าว
เฮ้ย
ปลาข้าวเม่าปลาข้าวเม่า
หย่อนเป็นกิน
นี่หย่อนเป็นกินเป็นไงล่ะ
เหรอ ยอดอ่ะ
เอางั้นพี่ดูแล้วเนี่ย
ใหญ่สุดใหญ่สุดกี่โลใหญ่สุด
มันไม่ถึงโลหรอก
ไม่ที่ได้มา
หนูใช้เหยื่ออะไรลูก
ได้มีได้ปลาหมึกบ้างไหม
ได้แต่มันต้องตกเป็น
เหยื่อไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่ไส้เดือนเพียงทะเล
เหยื่ออะไร
อ๋อเป็นเพียงทะเลแล้วหนูหามาจากไหนเพียงทะเล
หาในดินสิครับ
คนเขาให้มาไม่ใช่ในดินในทรายตรงชายหาด
เหรอ อ๋อในทรายในทรายชายหาด
ชายหาด โอ้อยู่ทะเลหาไส้เดือน
ลุง
เบี่ยงเบี่ยงเบี่ยงแล้วนะ
ไประวังระวังระวัง
อยู่แต่ทุ่งนาลุงเลยไม่รู้ลูก
ไส้เดือน
<laughs> เป็นตัวเพลียงนะครับแม่เราก็ไม่เคยเจอเนี่ยน้องได้ปลานะครับ
ไลฟ์สดเหรอ
อะไร
แล้ววัยรุ่นแล้วถ้าเกิดเรามาแต่เช้าอย่างเงี้ยตกได้ไหม
ได้
ได้จะยิ่งได้ปลาที่มัน
แล้วได้
เป็นช่อง YouTube ของ
อร่อยด้วย
เหรอ
ลุงเอง
เมื่อเช้าผมกับพ่อผมขับรถหามันเนี่ย
อ๋อ
ลงไปในทะเลด้วยเหรอ
เจอเป็นฝูงเลย
เป็นฝูงเลยลูก
เฮ้ยนี่ไง ติดแล้วนี่ติดไหม
วัดเหรอ
โอเคครับ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็จะลาเพียงเท่านี้ครับ เพราะว่าอาหารเราก็น่าจะมาแล้วครับ มีมุกด้วยครับ มีวัดหลอกด้วยครับ
ได้แล้วไอ้เหี้ย
เหมือนสตังค์
โอเคครับ ไว้ติดตามชมช่อง ZoKLeG STUDIO ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนกับเด็กๆครับโบกมือบ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบาย ช่องอะไรนะ